เจ๊งแล้วจ้าสุดท้ายไอ้เจ้าเดียโก้เทสลานักมวยจอมเนรคุณก็ไปไม่รอดนะครับประกาศขายอุปกรณ์ในโรงยิมของเขาทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะปิดโรงยิมในเร็วๆนี้ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้าวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังถูกให้ความสนใจแบบแรงแซงทางโค้งเลยนะครับคือต้องบอกว่าจริงๆนะช่วงนี้เนี่ยข่าวที่มันกำลังถูกให้ความสนใจของคนเขมรมากที่สุดก็จะเป็นเรื่องราวของ Miss Grand International แต่มันดันมีอีกเรื่องหนึ่งที่โผล่มาเมื่อวานที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือเรื่องของไอ้เจ้าเดียโก้เทเซล่าหรือที่คนไทยรู้จักกันในนามของแสนจันฤทธิ์กุลนักมวยจอมเนรคุณที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นเอง เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเอ้าทำไมนะถึงเรียกไอ้เจ้าแสนจันฤทธิ์กุลว่านักมวยเนรคุณคือก่อนหน้านี้แกเคยมาเรียนมวยไทยที่ประเทศไทยด้วยนะครับแล้วแกก็เคยขึ้นชกในนามของมวยไทย แต่วันดีคืนดีแกดันไปโผล่อยู่กัมพูชาแล้วก็บอกว่ากุนขแมร์เนี่ยเป็นต้นตำรับของมวยไทยซะอย่างนั้นเรียกได้ว่าไอเดียโก้เนี่ยเป็นพวกเลี้ยงไม่เชื่องและหลังจากนั้นแกก็โดนขับออกจากประเทศไทยในทันทีแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับเข้ามาได้อีกซึ่งในตอนนั้นแกก็คงคิดว่าก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเพราะยังไงซะก็คงจะสามารถหารับประทานได้ในกัมพูชาเหมือนกับที่สามารถหารับประทานได้ในประเทศไทยแกก็เลยลงหลักปักฐานในการอยู่ที่กัมพูชาเป็นหลักนะครับแล้วก็มีการเปิดโรงยิมหรือว่าฟิตเนสอะไรแบบนี้ในกัมพูชาแล้วที่มันทำให้แกรู้สึกติดใจมากที่สุดในตอนที่อยู่เขมรก็คือระหว่างที่อยู่เขมรเนี่ยแกแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ วันๆแค่ออกมาโพสต์คะแนนความสงสารแล้วก็แปะ คิว อาร์ Code ให้คนเขมรเนี่ยบริจาคก็แค่นั้นแกก็ได้เงินมาใช้จ่ายแบบสบายใจเฉิบซึ่งนับรวมไปตั้งแต่ที่แกไปอยู่เขมรเนี่ยแกก็โพสต์ขอรับบริจาคไปแล้วประมาณหกครั้งนะอันนี้คือเท่าที่น้าจำได้แต่รู้สึกว่าในช่วงหลังๆคนเขมรจะไม่ค่อยบริจาคสักเท่าไหร่นะครับเพราะแกเนี่ยไม่ได้เป็นฝรั่งคนเดียวที่ออกมาหนุนหลังกุนขแมร์คือก่อนหน้านี้แกคนเดียวนะครับที่เป็นฝรั่งมันก็เลยทำให้แกเนี่ยเป็นขวัญใจมหาชนแต่ตอนนี้มันมีไอ้เจ้าเดฟเลอดักนักมวยของพม่าอีกหนึ่งคนที่เป็นฝรั่งเหมือนกันแล้วไอ้เจ้าเดฟเลอดักเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ของคนเขมรจนได้ดิบได้ดีมากกว่าสุดท้ายเดียโก้ก็เลยจำเป็นต้องหากินด้วยการขึ้นชกมวยกุนขแมร์ซึ่งแกก็คงคิดว่าการขึ้นชกมวยกุนขแมร์เนี่ยมันคงจะทำให้แกได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับแต่ก็คงจะลืมไปนะว่าอาชีพนักมวยกุนขแมร์เนี่ยมันเป็นอาชีพที่เหนื่อยแต่ได้เงินน้อยมันไม่เหมือนกับมวยไทยนะครับถึงเหนื่อยแต่อย่างน้อยขึ้นชกแต่ละทีก็ได้เงินเป็นหลักหมื่นแต่ที่กัมพูชาเนี่ยได้เงินเพียงแค่หลักพันเท่านั้นขนาดนักมวยเบอร์หนึ่งอย่างไอ้เจ้าทูนเทล่านะครับค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน หรือว่าสูงสุดที่ แปดพัน เท่านั้นแล้วคิดดูสิเดียโก้เนี่ยไม่ได้เป็นนักมวยเบอร์หนึ่งราคาค่าตัวมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ สุดท้ายก็คงจะหมุนเงินกันไม่ทันนะครับเพราะพยายามทำทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ไปไม่รอดและเมื่อคืนที่ผ่านมาทางเดียโก้ก็เลยมีการประกาศด้วยตัวเองผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเขาว่าในตอนนี้หัวใจของเขาแตกสลายไปเป็นที่เรียบร้อยเขาต้องการที่จะขายอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างในโรงยิมของเขาถ้าใครต้องการซื้ออุปกรณ์ของเขาก็ให้ติดต่อเข้ามาได้เลยลดพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการบอกไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นลูกตุ้มที่ยกน้ำหนักตู้ซาวน่าสองตู้ตู้เย็นอะไรโน่นนี่นั่นซึ่งถ้าหากเรามาวิเคราะห์ถึงข้อความที่เดียโก้แกโพสต์นะครับก็คงจะวิเคราะห์เป็นอื่นไปไม่ได้ นอกจากกิจการของแกเนี่ยเจ๊งเป็นทีเรียบร้อยแล้วเร็วๆนี้ก็คงจะต้องปิดตัวลงนะครับแม่ นานี่อยากจะขำเป็นภาษามอนเตเลโกกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามนะครับมันก็ยังมีคนเขมรหลายต่อหลายคนที่ยังไม่อยากให้เดียโก้เนี่ยต้องปิดโรงยิมเพราะโรงยิมของเดียโก้ถือเป็นโรงยิมที่มีมาตรฐานที่มีไม่กี่ที่ในกัมพูชาแต่ก็ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงนะครับเออลืมบอกไปในช่วงหลังๆไอ้เจ้าเดียโก้เนี่ยเริ่มมีคนเขมรออกมาแสดงความสงสัยในตัวเขาบ้างแล้วว่าสรุปเดียโก้ ต้องการที่จะสนับสนุนกุนขแมร์จริงๆหรือเปล่าทำไมถึงไม่ค่อยมีการออกไปโปรโมทกุนขแมร์ให้กับชาวต่างชาติได้รู้จักเลยวันๆเห็นหาวิธีที่จะขอเงินจากคนเขมรด้วยกันเองปากเนี่ยบอกว่าต้องการที่จะช่วยโปรโมทกุนขแมร์แต่เวลาที่มีโปรแกรมชกในต่างประเทศก็ไม่เคยเห็นว่าจะมีการเสนอตัวออกไปหรือถ้าเวลาไปเนี่ยก็ไม่เคยให้สัมภาษณ์เชิญชวนให้คนต่างชาตินั้นเดินทางเข้ามาเรียนกุนขแมร์เลยสักครั้ง ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นส่วนสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ราคาความนิยมของเดียโก้เนี่ยมันถดถอยลงไปเป็นอย่างมากและสุดท้ายก็คงจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เดียโก้ไม่สามารถที่จะดำเนินการกิจการในกัมพูชาได้อีกต่อไป ซึ่งหลังจากนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับนะค่อนข้างจะมั่นใจมากว่าเดียโก้เดี๋ยวก็น่าจะออกมาเรียกคะแนนสงสารจากคนเขมรอีกหนึ่งครั้งเพราะทุกๆครั้งมันก็เป็นแบบนี้คือถึงแม้จะมีคนเขมรบางส่วนที่เริ่มไม่ชอบขี้หน้าเขาแต่ก็ยังมีคนเขมรอีกหลายๆส่วนที่ยังคงสนับสนุนและพร้อมที่จะจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับเขาอยู่ ซึ่งถ้ามีการออกมาโพสต์ คิว อาร์ Code ขอเงินคนเขมรอีกครั้งเนี่ยก็เดี๋ยวนะจะรีบเอาข่าวมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันละกันแต่สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่รู้ว่ากิจการของเจ้าเดียโก้เนี่ยมันเจ๊งพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าขอให้คุณโชคดีกับการเดินทางครั้งใหม่ของคุณขอให้พระเจ้าเปิดรับประตูที่ใหญ่ขึ้นสำหรับคุณและครอบครัวของคุณคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการทำธุรกิจในกัมพูชามันยากแต่ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการเสียสละของคุณเพื่อประเทศกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือจุดจบของทุกอย่างตอนแรกคุยกับเพื่อนว่าไม่นานคุณก็คงจะไปไม่รอดในกัมพูชาแต่ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใครที่พอจะมีกำลังทรัพย์ได้โปรดช่วยเหลือเขาด้วยอย่างน้อยๆก็ซื้ออุปกรณ์โรงยิมของเขาก็ยังดีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณที่คุณเสียสละเพื่อเรากุนขแม สู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเสียใจมากๆเขาเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างให้กับกุนขแมร์เป็นตัวตั้งตัวตีและเป็นผู้นำทุกครั้งเวลาที่เรามีปัญหากับพวกบ้านเลขที่สองเขาออกตัวขนาดนี้แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครที่สามารถจะช่วยเหลือเขาได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวันข้างหน้าคงจะไม่มีฝรั่งคนไหนที่จะเสียสละเหมือนเขาเพราะไม่มีใครที่ช่วยเหลือเขาได้เลยรัฐบาลเขมรจริงๆสามารถช่วยเขาได้แต่ก็ไม่คิดจะยื่นมือเข้ามา ถ้าเกิดเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันที่ประเทศไทยมั่นใจได้เลยว่าจะต้องมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งออกมาช่วยเหลือนี่เป็นจุดเด่นของพวกเขาถ้าหากมีคนใหญ่คนโตที่เสียสละเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับกีฬาแล้วกิจการจะต้องปิดตัวลงไปเขาจะถูกช่วยเหลือจากองค์กรของไทยในทันทีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณชอบพูดว่ารักคุณชอบพูดว่าเสียสละเพื่อเราแต่การเสียสละของคุณมันดูไม่มีความจริงใจเอาเสียเลยดูเหมือนกับคุณเสแสร้งทำเพื่อคุณต้องการได้ผลตอบแทนเท่านั้นในโลกนี้ถ้าคุณไม่ทำอะไรที่จริงใจคุณก็จะได้รับความไม่จริงใจกลับไปสู่ตัวคุณเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเสียใจจริงๆที่รายการกุนขแมร์หลายๆรายการของเราไม่สามารถที่จะจ่ายเงินค่าจ้างให้กับคุณขึ้นชกได้ถ้าคุณลดค่าตัวลงมาหน่อยคุณก็อาจจะได้ขึ้นชกมากกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเขมรหลายคนเห็นแก่ตัวมากๆตอนที่เขาเข้ามากัมพูชาแรกๆมีหลายต่อหลายคนบอกว่าพร้อมจะสนับสนุนเขาพร้อมจะช่วยเหลือเขาทำให้เขานั้นมั่นใจมากที่จะอยู่ที่กัมพูชาแต่สุดท้ายเป็นยังไงล่ะก็ไม่มีใครช่วยเหลือเขา ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสรุปคือ บางคนเนี่ยก็ยังคงสนับสนุนในเจ้าเดียโก้อยู่เหมือนเดิมนะแต่บางคนก็เริ่มที่จะรู้เช่นเห็นชาติของเดียโก้แล้วว่าจริงๆเป็นคนที่ไว้ใจอะไรไม่ได้คิดถึงแต่ประโยชน์คิดถึงแต่เรื่องการขอเงินอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้รักกุนขแมร์ด้วยความจริงใจนะครับซึ่งสุดท้ายถ้าหากไม่จริงใจให้กับคนเขมรจริงๆคนเขมรก็จะไม่จริงใจกลับให้กับคุณเช่นเดียวกันอะไรประมาณนี้แล้วหลักคอมเมนต์ก็จะออกไปในทิศทางนี้นะครับแต่อยากจะบอกว่าคอมเมนต์ของเดียโก้ในตอนนี้คอมเมนต์ที่น้าไปเจอมาเนี่ยคนเขมรไม่ได้มาคอมเมนต์อะไรเยอะแยะนะครับแต่คนไทยเรานี่แหละคือคอมเมนต์แบบเยอะมากๆแล้วคอมเมนต์ก็คือเป็นเอกฉันท์นะครับเข้าไปกระโดดโลดเต้นหัวเราะสะใจอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดโอ้โหนานี่ก็ไม่อยากจะคิดถึงหน้าของเจ้าเดียโก้เลยนะครับว่าเห็นคอมเมนต์ของคนไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็นเชิงสะใจแบบนี้เนี่ยแกจะทำหน้ายังไงนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันแบบสุภาพชนให้นาทราบกันด้วยล่ะและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ